ช้างน้อยเคนส์ ร้อนที่สุดเมื่อเข้าหน้าร้อน เวลาแดดออกพวกเรายิ่งร้อน ร้อนที่สุดเมื่อเข้าหน้าร้อนเจ้าไอศครีม ไอศครีมคือสิ่งที่เราต้องการ มีลูกเชอรี่วางเอาไว้บนไอศครีมวานิลากับช็อกโกแลต มีลูกเชอรี่วางเอาไว้บนไอศครีม ไอศครีมคือสิ่งที่เราต้องการ บัตเตอร์สกอตและคุกกี้ครีมช่างหวานอร่อยช่วยคลายร้อน bubble gum สตรอเบอรี่ครีมเจ้าไอศครีม ไอศครีมคือสิ่งที่เราต้องการ ฉันมาแบ่งเจ้าไอศครีมมีท็อปปิ้งและวาฟเฟิลฉันมาแบ่งเจ้าไอศครีมเจ้าไอศครีม ไอศครีมคือสิ่งที่เราต้องการ โอ้ เสียงกริ่งร้องดัง ใครมานะ สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กัน ว้าว มันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา อู้ มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะ ลองขยับตรงนี้ดู โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคน กระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสี ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ เฮ้ย เธอจะไปไหนอะ โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
<sighs> เจ้าช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆ เคนส์มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีม ฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีม ไอศครีมมาแล้ว ฮะ ไอศครีม ว้าว วู้ฮู้เคนส์กินไอศครีม อร่อย ฮะ ปากกา อี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถขั้นต่อไปนะ รถดับเพลิง ว้าว ฮ่าเคนทำอาหารไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้าเคนส์โอ้ไม่นะ มาดูรถขั้นต่อไปกันนะ รถโรงเรียน เด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม เคนส์ขับรถโรงเรียน เคนส์ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียน มาดูหน้าต่อไปนะ รถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอ เสียงบีบแตร รถยนต์ อ่ะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยนะ เคนกับเบโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่ เล่นของเล่นกันเถอะไม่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 งั้นเคนไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะขอเคนกินมั่งสิ ก่อนอื่นนะขอฉันดีๆก่อนฮะ ฮะเอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่เจ้าช้างน้อยเคนต์และหมูเปโกะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เอ้ยอย่าหนีสิเคนกับเปโกะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเคนกับเปโกะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะเอ้าเจ้าเปโกะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้วเจ้าเคนยังวิ่งอยู่เลยเปโกะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้าเคนลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะไม่เป็นไรเคนพูดเพราะๆกับฉันสิฉันขอกินมั่งนะขอบคุณมากเวลาจะขอขนมอะไรเด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีต่างๆผ่านเจ้าลูกบอลพวกนี้กันนะ ลูกที่1 2 3 4 5แต่ทำไมเจ้าลูกบอลพวกนี้มันเป็นสีขาวหมดเลยล่ะ อ๋อ เรามาทาสีให้มันกันดีมา เอาละนะ งั้นเรามาเริ่มจากลูกบอลสีที่1ก่อนเลย พวกเธอคิดว่าเป็นสีอะไร ใส่จนเต็มแล้วนะไปสีที่2ใส่จนเต็มเลย ไปสีที่3เติมสีลูกบอลให้เต็มเลย ต่อไป ไปสีที่4พวกเธอรู้ไหมนะว่ามันคือสีอะไร จะรู้หรือเปล่า ต่อไป สีที่5ลูกบอล5ลูก ระบายสีหมดแล้ว เอาละนะ เก็บสีทั้งหมดขึ้นไปก่อน เก็บสีที่1 2 3 4 5อ่ะมีลูกบอลออกมาจากถ้วยต่างๆด้วย เริ่มจากสีแรกกันเลย เอาละนะ เรามาเรียนกับเจ้าช้างน้อยเคนส์เลย เฮ้ย เอ้ารับนะ โอ้เจ้าเคนรับไว้แล้ว ลูกบอลสีแดงนั่นเองออกมาเยอะแยะเลย พวกเธอรู้จักสีแดงกันไหม ต่อไปนะ สีอะไรดี มาเลือกกันเลยอ่ะสีส้ม วิมีลูกบอลสีส้มออกมามากมาย เยอะแยะไปหมดเลย ต่อไปนะ สีที่สาม สีเหลือง เจ้าเคนส์รับไว้แล้ว ปุ้ม โอ้โห ลูกบอลสีเหลืองออกมามากมายเลย ต่อไปนะ สีที่สี่ อ๋อสีอะไรดี ย้อนไปเลย ย้อน สีเขียวมาแล้ว โอ้ ลูกบอลสีเขียวออกมามากมายเลย ลูกบอลเยอะแยะไปหมด เอาละนะ สีสุดท้าย สีอะไร สีน้ำเงิน เจ้าเคนส์รับไว้แล้ว โอ้ ลูกบอลสีน้ำเงินออกมามากมายไปหมดเลย สนุกจังเลยวันนี้ เย้ บาย อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์